ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันเป็นคลิปที่ 2 ของมื้อนี้เนาะค่ะ วันนี้วันที่ 19 กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 2 ของรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องแป๊บนึงนะคะ จะเป็นคลิปที่ 2 เสียดายเมื่อวานนี้แอดลงแนวทางแล้วฟ้าวหลายฝนสิตกมาเลือดทืดเท่า จะฟ้าวไปหับหลานอัปโหลดวิดีโอไว้ แต่แอดบ่ได้ส่งขอโทษพี่น้องนะคะ เป็นหยังคือเว้าดูแท้เสียดายมันออกพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ เอาปากันไหมเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะทยอยเอาเด่นลงให้เบิ่งไว้ๆลาวพัฒนาขันไปลงมือออกมันบ่ทันคือบ่ลงก่อนแอดเฮ็ดบ่ทันค่ะพี่น้องเฮ็ดงานหลายแนวเนาะค่ะไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ เอาไหมคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะพี่น้อง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะให้เบิงเลขติดล่างงวดที่แล้วชนกันเม็ดเดียวที่เลข 3 มาเลข 3 ถ้าจะพูดไปแล้ว 3 สูตรนี้ เป็นเด่นล่างมาครบล่างงวดที่แล้วแอดเว้าไว้อยู่ว่า ถ้าสูตรนี้ตัวชนมาแอดจะเอาลงให้เป็นคลิปแรก แต่แอดหาบ่เห็นบางหันแอดคนหางานแล้วแอดก็ได้ลงเป็นเด่น57งวดก่อนเนาะค่ะ กับเด่นบนตัวเดียวนะคะแล้วก็มันอีหยังแน่แอดลงบางหันเนาะนะคะ เด่นบนตัวเดียว แนวทางกะจะประมาณนี้พี่น้องมีเขามีหลุดเด้อค่ะนะคะ แอดลงไปเมื่อกี้มีเด่นบนตัวเดียวนะคะพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะ เอาใส่ตะกร้าลงงานอยู่ใส่เนาะบัดนี้ลงกันกับลาวพัฒนาพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งคลิปนั่นก็แล้วกันเนาะแอดจะไปลืองานใหม่พอเห็นเลยเนาะค่ะสูตรนี้เดินดีที่ติดล่างใช้งานจริง อยากบอกต่อให้พี่น้องได้รับรู้สูตรนี้มันเดินดี สูตรนี้ค่อนข้างมานำกัน8แอดบอไลมันจะเสียเวลามันก็ค่อนข้างลดอยู่ดอกค่ะ ที่ว่าประมาณนำกันงวดมานำกันมันก็จะหลายเฮ็ดมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดบ่แม่นมีเท่านี้นะคะ9งวดนี้มานำกันมี1 2 3 4 5 9งวดมานำกัน5งวดหลุด4แต่สูตรเด่นบ่หลุดลางเนาะค่ะงวดนี้ได้หยังคะงวดที่แล้วเฮาได้35406มาทั้ง6ทั้ง3 ทั้ง 3 ทั้ง 6 กอดข้อกันออก งวดนี้ได้ 02173 แคปเอาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้มันได้หัวข้อนำ แคปแล้วเนาะค่ะ ไปต่อที่สูตรที่ 2 ค่ะพี่น้อง ไปต่อสูตรที่ 2 สูตรนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 คัดออกมามี 8 งวดนะคะ งวดว่างหัน 16 บ่ได้ลงวันที่ อ๋อ นี่เดลงแล้ว โอ้ย แอดก็ได้เนาะ บัดนี้เดือน 9 ส่วนตัว 68 โอ้ย ขออนุญาตค่ะพี่น้อง อุ้ยปุยเลย เอา บ่เป็นหยัง แอดเฮ็ดสูตรออกมาแล้ว งวดนี้ได้ 69512 ที่นี่ 69512 ชนบ่ ชนค่ะ ชนที่ตัวไหน งวดที่แล้วเราชนที่ 3 เม็ดเดียวนะคะ งวดที่แล้วเราชนที่ 3 งวดนี้ชนกันแล้วที่ 1 2 1 กับ 2 นะคะ ชนแล้วที่ 1 กับ 2 ไปดูสูตรที่ 3 ค่ะพี่น้องนะคะ ไปดูสูตรที่ 3 สูตรนี้ก็เดินดีค่ะพี่น้อง เดินดี เดิน มันเป็นเลขติดล่างนะคะ งวดที่แล้ว 319 มาที่เลข 3 แอดทาสีบ่ถืกนะคะ งวดนี้ได้ 319 319 ชนหยังล่ะบัดที่นี่ ชน 1 3 สูตร แอดจะบ่ว่าตัวรอง แต่สิเว้าขึ้นมาอยู่ แต่ให้พี่น้องไปใส่ว่าซ่าน เบิ่งแอดเว้า เดี๋ยวอยากให้เห็นหัวข้อนะคะ อยากให้เห็นหัวข้อ เอาแคปเอาหัวข้อนำนะคะ เลขติดล่างรัฐบาลไทย งวดที่ 1 เดือน 9 68 นะคะ งวดที่แล้วชนกันที่เลข 3 มา 63 ล่าง งวดถัดขึ้นไปชน 5 ประกบกันได้ 50 ชุดนี้ค่อนข้างจะเป็นชุดมาครบล่าง ค่อนข้างหรือว่ามาทุกงวดเลยนะคะ ถ้าแอดว่าฟันล้านเปอร์เซ็นต์ หรือว่ารับประกันนู่นนี่นั่น มันไม่ใช่ตัวแอด เพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แอดก็อยากให้เห็นสัจธรรมความจริงว่า สูตรมันเดินยังไง สูตรมันหลุดยังไง เพราะว่าทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ จั่งเอฟซีบางท่านเพิ่นทักหาแอดว่า แอด ขอตัวที่จะออกเลยให้แหน่ ตัวที่มันจะออกน่ะ เดี๋ยวออกแล้วมีน้ำใจ โอ้ มันงานหนักโพดพี่น้อง แอดบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด ทุกสูตรที่แอดเฮ็ดลงมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ชนกันที่เลข 1 3 สูตรที่ล่างค่ะพี่น้อง 1 3 สูตรที่ล่าง งวดที่แล้วชน 3 นะคะ งวดที่แล้วชนที่เลข 3 งวดนี้ชนเลข 1 เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ เอาหัวข้อนำ สิมาบ่ ถ้า 1 มาได้ที่อะไร งวดที่แล้วเฮากะไล่ไปเบิดละ 3 หยังเนาะ แต่ว่าพันมา 3 บ่ชนซะ 35 39 เฮาไล่ไปมันมีตัวชนอยู่ในตัวนั้นเนาะ ไม่มาค่ะ มา 36 ตัวหน่อย ถ้าถามว่างวดนี้ชนที่เลข 1 หลายๆ จังซี่ แม่สิจับหยังนะคะ ก่อนอื่นแม่ก็จับ 12 21 นี่แล้วค่ะ 12 มันก็มายาก เลข 12 ถ้าออกไปออกบนพี่น้อง 12 หน่อยนักจะออกล่าง ถ้าออกก็คือออก 21 นะคะ อันนี้มันบ่แม่นปักหลัก 10 หลักหน่วยเนาะ มันเป็นเด่นนะคะ เป็นเด่น มันก็ไปได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วย หรือสิไปขึ้นบนก็เป็นไปได้คือเก่า 12 19 แอดจับทอนี่ข้างล่าง เพราะว่ามันรอง 9 12 19 เพราะว่า 2 กับ 9 ก็เป็นตัวรองมาจากเด่น 1 นะคะ เฮาก็เลยจับส่ำนี้ ส่วนสิมาบ่มาขึ้นอยู่ที่วาสนาแล้ว วาสนาแอดแน่ ของพี่น้องแน่นะคะ สิมาจังใดไปจังใดมาจังใดก็อยู่ที่ดวงทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ แอดก็พยายามเฮ็ดเต็มที่แล้ว คันถามว่ามันสิออกตัวใดล่ะแอด จักแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะค่ะ ถ้าเฮาฟันลงไปกะผิดมากะบ่ดี เพราะว่ามันจะให้พี่น้องไปบ่ถูกทาง คันถามว่าเอฟซีเชื่อพี่น้องบ่ หลายท่านก็เชื่ออยู่ค่ะ หลายท่านเพิ่นก็มีวิธีคิดวิธีคำนวณของเพิ่นอยู่แล้ว ถ้าแอดว่าตัวนี้ละก็สิสักกระเทียมใส่บ่มา มันก็จะเสียหายเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นหลักของกลางๆ ของความเป็นจริงก็คือไม่มีใครรู้ ทุกเซียนทุกอาจารย์เฮ็ดออกมาก็อยากให้แนวทางเจ้าของเดิน อยากบอกตัวมันถืกแค่คู่เดียวเลยค่ะ ไม่มีใครไม่อยากทำเช่นนั้น แต่ว่ามันสุดวิสัยอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้านี่เอาเด่นลาวพัฒนาไปก่อน เดี๋ยวแอดจะพาดอีกมื้ออื่นเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ